รองผู้ว่าราชการจังหวัด phuket ส่งหนังสือไปยังตม.เพิกถอนวิชาของเดวิดโดยด่วนคืนปล่อยไว้อาจเป็นภัยต่อชาว phuket ก็เป็นไปได้ Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องป่ายมดสุขูสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 279 และใน EP นี้แอดมินจะมาอัปเดตเรื่องราวของเดวิดฝรั่งชาวสวิสที่ก่อเหตุเตะเข้ากลางหลังหมอรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้จุดที่เดวิดเตะคุณหมอถูกรื้อถอนแล้วครับพี่ๆทางด้านเจ้าของวิลล่าได้มีการรื้อถอนเพราะว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลปากคลอกได้ไปตรวจสอบพื้นที่ปรากฏว่าเป็นการถือครองเอกสารสิทธิ์นส3กบริเวณบันไดของวิลล่าคือที่ของเดวิดเนี่ยมีได้แค่บันไดขั้นเดียวคือขั้นบนสุดครับอีก3ขั้นเป็นที่ดินของสาธารณะก็เลยมีการแจ้งความดำเนินคดีบุกรุกพื้นที่สาธารณะตามกฎหมายแล้วก็มีคำสั่งให้รื้อถอนภายใน30วันเมื่อวานนี้เจ้าของวิลล่าหรูที่ริมหาดยามูจังหวัด phuket ก็ได้มีการจัดการจ้างคนเข้ามารื้อถอนบันไดจุดตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไปรื้อถอนแนวกันคลื่นสะพานไม้ที่ถูกระบุว่ารุกล้ำพื้นที่สาธารณะอีกด้วยในขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้นายศรัทธาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัด phuket รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด phuket ได้ทำหนังสือด่วนถึงผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด phuket เรื่องขอพิจารณาดำเนินการเพิกถอนหนังสือเดินทางของเดวิดเนื้อหาในหนังสือดังกล่าวระบุว่าตามที่ปรากฏในสื่อกรณีแพทย์หญิงฐานดาวจันดำอายุ26ปีแพทย์ประจำโรงพยาบาลดีบุกถูกเดวิดอายุ45ปีสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์2567บริเวณชายหาดยามูตำบลปากคลอกอำเภอถลางจังหวัด phuket จังหวัด phuket พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของเดวิดมีพฤติการเป็นที่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคมหรือจะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อความสงบสุขและความเรียบร้อยของประชาชนจึงขอให้พิจารณาดำเนินการเพิกถอนหนังสือเดินทางของเดวิดโดยเร่งด่วนและรายงานผลให้ผู้ว่าราชการจังหวัด phuket ทราบนายศรัทธากล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้เพื่อหารือกรณีนายเดวิดก่อเหตุทำร้ายร่างกายเพศหญิงฐานดาวโดยจากการติดตามความคืบหน้าในเรื่องของการเพิกถอนหนังสือเดินทางขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งตม.จังหวัด phuket เพื่อขอเพิกถอนอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรของคนต่างด้าวหากได้รับการพิจารณาคดีอาญาจะส่งเพิ่มเติมเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะอนุกรรมการต่อไปทางนี้วิชาของนายเดวิดจะหมดอายุในวันที่13มีนาคม 2567 ส่วนกรณีทำร้ายร่างกาย คดีพรบอาวุธปืนได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัด phuket และฝ่ายปกครองจังหวัด phuket เร่งตรวจสอบ ส่วนกรณีปางช้างได้มอบหมายให้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด phuket ดำเนินการโดยจะมีการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าในวันที่ 7 มีนาคมนี้ รองโฆษกสตม.เผยเพิกถอนวิชานายเดวิดต้องรอคำพิพากษาถึงที่สุด ส่วนวิชาธุรกิจที่จะหมดอายุในวันที่ 13 มีนาคม หากมาต่อจะเป็นวิชาสำหรับการสู้คดีอยู่ได้ครั้งละ 90 วันเท่านั้น แต่ไม่สามารถประกอบธุรกิจได้แล้ว ด้านรองผู้ว่าแจ้งไม่เพิกถอนวิชาชี้คดีไม่สิ้นสุดเผยขั้นตอนเพิกถอนต้องผ่านขกก.ขณะที่พลตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษรรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งและรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเปิดเผยความคืบหน้ากรณีของนายเดวิดชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ก่อเหตุเตะแพทย์หญิงที่จังหวัด phuket ว่าขณะนี้ทราบว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ได้ส่งรายงานการสืบสวนมาที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด phuket แล้ว ซึ่งอำนาจในการเพิกถอนจะขึ้นอยู่กับผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 6 ที่ดูแลพื้นที่จังหวัด phuket สำหรับขั้นตอนนั้นทางตม. phuket จะประมวลข้อมูลพยานหลักฐานใช้ดุลพินิจดูว่าเข้าข่ายบุคคลต้องห้ามเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเช่นไม่มีหนังสือเดินทางทำงานที่ชาวต่างชาติห้ามทำไม่มีเงินยังชีพเคยต้องโทษโดยศาลไทยหรือศาลต่างประเทศพิพากษาจำคุกเป็นต้นถ้าเข้าข่ายก็สามารถเพิกถอนวีซ่าได้เลยแต่ต้องมั่นใจในพยานหลักฐานโดยเฉพาะเรื่องพฤติการเข้าข่ายเป็นภัยต่อสังคมต้องให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้เป็นการใช้อำนาจทางการปกครองเกินขอบเขตนะครับอย่างไรก็ตามในส่วนของการเพิกถอนวีซ่าโดยส่วนใหญ่ตม.จะอาศัยคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลเป็นหลักเพราะผู้ต้องหาหมดสิทธิ์ในการต่อสู้คดีแล้วซึ่งไม่ต้องใช้ดุลพินิจสำหรับนายเดวิดตอนนี้ได้ถือวีซ่าประเภทธุรกิจซึ่งกำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ 13 มีนาคม 2567 นี้ ซึ่งถ้านายเดวิดไม่ต่อวีซ่าก็จะเป็นคนต่างด้าวที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยใบอนุญาตสิ้นสุดแต่หากมาต่อวีซ่าทางตม.ก็จะไม่ต่อวีซ่าธุรกิจให้แต่จะต่อเป็นวีซ่าสำหรับการต่อสู้คดีซึ่งให้ชาวต่างชาติอยู่ในราชอาณาจักรเพื่อต่อสู้คดีได้วีซ่ามีอายุ 90 วันและสามารถต่อได้จนกว่าคดีความจะสิ้นสุดลงแต่จะไม่สามารถประกอบธุรกิจใดๆและหากมีการเพิกถอนวีซ่าขึ้นบัญชี blacklist เป็นบุคคลต้องห้ามเดินเข้ามาในสหราชอาณาจักรแล้วก็จะเป็นการขึ้นบัญชี blacklist ตลอดชีวิตต่อให้มีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลก็ไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้เพราะตม.จะตรวจสอบจากอัตลักษณ์บุคคลและลายนิ้วมือเป็นหลักแต่บุคคลที่ถูกเพิกถอนวีซ่าก็ยังมีสิทธิ์ในการขอยื่นปลดรายชื่อตนเองออกจากบัญชี blacklist ได้หลังผ่านการถูกเพิกถอนวีซ่าไปแล้ว 5 ปีแต่จะได้รับอนุญาตหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนั่นเองนะครับต่อกับประเด็นนี้นะครับ แอดจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองกันอย่างไรเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ารื้อถอนอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องดำเนินคดีด้วยคืนชายหาดให้ชาว phuket ให้คนไทยทั้งประเทศได้เข้าไปพักผ่อนใช้สอยขอบคุณครับทุกๆท่านทุกหน่วยงานเรามาตามด้วยมุมมองที่2จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าดีใจครับที่ทุกส่วนราชการตื่นตัวออกมาทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยเพราะนี่คือไทยแลนด์เรามาตามด้วยมุมมองที่3จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าผมดูแล้วคงไม่ใช่แค่ชาว phuket พื้นเมืองที่ออกมาไล่ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ใน phuket ก็ออกมาไล่เหมือนกันเพราะทำให้พวกเขาเสียชื่อเสียงไปด้วยเรามาตามด้วยมุมมองที่4จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าเจ้าหน้าที่โปรดอย่าสร้างประเด็นเบี่ยงความสนใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเพราะวีซ่าจะครบกำหนดอีกไม่กี่วันอยู่แล้วซึ่งการพิจารณาต่อวีซ่าให้หรือไม่นั้นมีกฎเกณฑ์กำหนดให้พิจารณาจากการประพฤติที่ผ่านมาซึ่งการประพฤติไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงที่สุดทุกศาลตัดสินใดๆสามารถใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเรามาตามด้วยมุมมองที่5จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าขอให้หน่วยงานรัฐช่วยกันปราบปรามจริงจังให้ตลอดไปไม่ใช่ข่าวเงียบก็กลับไปเหมือนเดิมรับใต้โต๊ะสบายๆแล้วก็ช่างหัวมันต้องขอบคุณท่านเรวัตกลิ่นเกษรท่านรองแต้มและผู้ใหญ่ที่เกษียณแล้วก็ยังเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนไม่นิ่งดูดายครับเรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายมุมมองที่6จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าความประพฤติที่ผ่านมาทั้งคลิปทั้งเสียงถ้ามีเหตุให้เชื่อว่าอันตรายต่อสังคมก็สามารถพิจารณาไม่ต่อได้เลยกระบวนยุติธรรมไทยช้ามากไม่งั้นต่อไปต้องรอให้ฆ่ากันตายรอศาลสั่งก่อนคอยระงับเหรอมันสามารถระงับชะลอหรืออะไรก็ได้นะไม่ควรอยู่ในพื้นที่แล้วด้วยซ้ำถ้ากลัวเสียชื่อควรแยกออกให้ห่างกันจะดีกว่าเหยียดหยามคนพื้นถิ่นขนาดนี้แล้วคนลุกฮือขนาดนี้เอาออกไปก็ถูกเพราะคนน่าจะไม่มีความสามารถห้ามอะไรใครได้มากกว่านี้แล้วเพราะในสายตาคนพื้นถิ่นตำรวจกับกฎหมายดูช่วยอะไรไม่ได้แล้วอย่าให้ต้องได้ช่วยตัวเองไปมากกว่านี้คนไทยรู้นิสัยกันดีถ้าไม่อยากดังไปมากกว่านี้ควรแยกเอาออกไปนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องรู้อยู่ใช่ไหมคดีที่คิดฆ่ากันตายคืออะไรเด็กช่างตีกันฆ่ากันเพราะอะไรเกี่ยวกับศักดิ์ศรีเหยียดหยามทางนั้นเป็นตำรวจกับผู้มีอำนาจควรดูสถานการณ์ให้ออกนะถ้าคุณไม่อยากเกิดเรื่องแบบนี้ควรป้องกันแต่แรกถ้าไม่ปล่อยปละละเลยส่งเสริมจะมีวันนี้ไหมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยที่มีต่อประเด็นนี้รอดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับจะสามารถที่จะเพิกถอนวีซ่าของเดวิดได้ไหมหรือว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปติดตามดูแล้วแอดจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รู้ว่าต่อไปจะเป็นเช่นไรนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนจากกันขออวยพรให้พี่น้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะครับและใน EP นี้ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากการขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันครับขอบคุณครับ